หอมแก้ม
หกเสียว
หอมแก้มผู้สาวได้อยู่ครับ แต่ว่าหอมแก้มผู้บ่าวนี่ต้องเคลียร์กับข่อยก่อน
อยากเข้ามามีแนวบอกพี่ มีน้องอรดี ชื่อ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอนอรดีกำลัง เตรียมความพร้อมนะคะ ขึ้นโชว์ต่อไปต่อจากพี่บอยนะคะวันนี้มาในชุดสี ฟ้า ประมาณ 4-5 เพลง นี่แหละ
บอยศิริชัยลูกหลานของพี่น้องชาวอำเภอกันทรวิชัย
จะขึ้นเวทีแล้วนะคะ
พร้อมแสดงแท่งใจในรายงานตัวมาจากบ้านโนนสะแบงตำบลผาเปรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
สู้ๆนะคะ
ไปแสดงมองใดสถานที่มองใดทั่วประเทศจะต้องบอกว่าแง่งลูกหลานก็ไปต่อบ่ได้
ให้กำลังใจแอนอรดีนะคะ บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยวันนี้
อยากอยู่หมองนี้จุดกำเนิดวงแรกรุ่งอีสานบันเทิงศิลป์หมอลำบาลาดตำบลศรีสูงอำเภอกันทรวิชัยครับ
ได้ขึ้นบันไดทั้
พอวิจิตรพุ่มไพรสมเป็นหัวหน้าคณะนะครับจากจุดเริ่มขอ
งกลางแล้วมื้อนี้
สวัส
เสียงพี่น้องปรบมือต้อนรับน้องแอนอรดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> โอ้ย เป็นไปได้ดีพ่ออยากลงไปกอดข้อหอมแก้มเมื่อทุกคนได้เลย แต่ว่าช่วงนี้คือจังหวะนั่นล่ะ อ๋อ <laughs> New Normal นะคะ เบิ่งหมอลำแบบใหม่ใส่แมสนะคะ
หอมแก้ม
พกเจล
หอมแก้มผู้สาวได้อยู่ครับ แต่ว่าหอมแก้มผู้บ่าวนี่ต้องเคลียร์กับข่อยก่อน
โอ้ย คือสิหวงคักแต่เนาะ
<laughs> อันใดเนาะ ป้าดคือขิงกันเร็วแท้
ออกมาแมตช์แรก
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ ป้าดขอบคุณค่ะ
ครับ
ป้าด
โอ้ย
ยายเบึงอยู่ทีมซ้อแล้วบ่ แต่
เบิ้งอีลา กันจะเอาใส่เต็มเต็มแล้วจะเอาไปไว้ใส่กระเป๋าอายเด้อ
คนละกระเป๋าได้ค่ะ
ฮะ
<laughs> คนละกระเป๋า
เดี๋ยวให้แอนอรดีทักทายพี่น้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ แอนอรดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ ก็ วันนี้ดีใจมากๆ ที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามพี่น้อง บ้าน
พ่อ
โนนคอ พี่น้องสารคามพี่น้องกันทรวิชัย พี่น้องไกลไกลแล้วก็ต่างจังหวัดที่ตั้งใจมาในมือนี้ก็มีแล้วก็
พี่แม่แม่บางท่านนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดอยุธยานั่งอยู่ตรงไหนบ้างครับโอ้
ค่ะ กรุงเท
อยู่อยุธยา
พโอ้อยุธยา
รวมถึงพี่น้องคุณผู้ชมผู้เบิงไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนำ
ค่ะ
ครับ
แมนพี่น้องไลฟ์สดเบิงอยู่ทั่วประเทศเลย แล้วก็ร่วมไปถึงพี่น้องต่างประเทศที่กำลังเบิงอยู่นะคะกะมื้อนี้ขอบคุณสำหรับทีมงานเจ้าภาพคณะผู้จัดที่ให้โอกาสกับแอนได้มายืนทึ่งเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมา
ไม่หยังเกาะ
หลาย <laughs> ค่ะหนูกับซันเด้ <laughs> หนูว่ารู้สิเฮ็ดโตจังไหนคือกันตอนนี้
เอา
นะคะ
เป็นหยังคือสีสันปอบเข่าตีคือสัน
<laughs> บ่แม่น มันกะ อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ใช่
<laughs> จ้า
คือเด็กใส่สุดคูแท
<laughs>
้ ขนาดใส่สุดสีเขียวคู่กันทางบ้านหรือว่าท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะเป็นสีตายส่วนใส่สุดสีขาวคู่กันจะเป็นจังไหนเอา
เอาชุดขาวชุดหยังชุดขาว
แต่เคยใส่เราได้เหรอสีขาว
โอ้ยกะทิ สุดขาวก็คือว่ามันสุดจำศีลดอกตี
ชุดหยังชุดสีขาวชุดขาว
ชุดพรีเวดดิ้ง
อ้าวแม่ แม่สิมาจ้างหนูหอมแก้มไอ้บอยบ่ได้เด้
ครับ
เด้
ขอบคุณครับผม
เนี่ยมีแต่คนมาหลอดซื้อ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เอามื้อนี้บ่มีหยังมาฝากนอกจากข้อมูลคุ้มซืนค่ะ เสียงเพลงเสียงล่ำฝากตอนพี่น้อง สุขุสุขคนนะคะ
ลองเพลงครูจากครูเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนร้องเพลงครูจะมือผลงานเพลงก่อน
เอา ขึ้นมานี่มาขอลองเพลงครูเลยสิค่ะ
เอา คันไม่ได้ร้องคู่แอนอรดีบอยสิไม่ใช่สิไข่ตัว
ตั้งใจฟังเด้
จ้า
อ ไอ้หักผู้สาวซื้ออรดี
อยากเข้ามามีแนวบอกพี่ ผู้บ่าวอรดี ชื่อ สิริชัย คือกระดอนมากแค่ ขอบคุณค่ะ
มื่อนี้บ้านอ้ายได้นี่กันทรวิชัย
โอ้
เดี๋ยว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 
อย่าง
เป็นยังคือเอาเงินใส่ถุงเดียวกัน
เอ้า
ฮะ ฮะ
แยกก่อนแยกก่อน
แบบไหน
บ่ได้ได้นี่ นี่
กระเป๋าเดียวกันแล้ว
แบบไหน มันหลงละล่ะเอาจังสี่ซะ
พี่เป็นพี่พี่ต้องเสียสละแล้วแหละ
พี่เสียสละพี่เป็นคนถือแล้วก็เป็นคนเก็บก็ได้ครับ
อ๋อ อุ้ยแต่หนูคิดว่าหนูเก็บดีกว่านะคะ
บ่เอาจังสี่ซะ บ่ต้องแยกหรอกจังไหนจังไหนก็ใส่กระเป๋าเดียวกันนี่
<laughs>
เอาครับพี่น้องอยากมวนไปครับ เดี๋ยวยกเวทีให้แอนอรดีเลยฮะ
ได้เลย
วันนี้มา
ยกให้หมดเลยเหรอคะ
เออ โอ้ยคันยกให้แอนอรดีสิว่าได้เปลี่ยนป้ายเป็นหมอลำใจเกินแสนหรอก
โอ้แจ็คกี้แม่เดี๋ยวมึง <laughs> เป็นแต่อยากกันแจ็คโอ้เอาครับพี่น้องม่วนกันต่อกับแอนอรดี
ยาวต่อ